ขอบคุณค่ะ
ใจต่อแต่คุณมัวนั่งมองฉันเพื่อขอติไหลมานิด ติดเข้ามาสิ ถ้าจะมีรักสาวก้าวไว้ ดูประทอนนะถ้าจะให้หวานคอยไปทุกรับทานหวานกันมาได้ หากชอบเขามันไปเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือเพียบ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  มาสิ แซ่บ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 มาสิ เพียบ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  มาสิ แซ่บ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  มา สิ ก็จริงเจ้าเชื่อนักแล้วม่วงนอนใน แต่ มะพร้าวนิดบีบกะทิเมื่อไร จะได้มัน พอ นั้นเขา จะมองตาต่างต้องว่าสองฟ้าเธอยังขาสั่น เป็นชายต่างว่าอายกัน อีกกี่วันจะได้เจอไข่แดงเยอะเยอะเยอะ แซ่บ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  เยอะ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 เข้ามาสิแซ่บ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 เข้ามาสิเยอะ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 เข้ามาสิแซ่บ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  มา
ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ จุ๊บ ขอบคุณค่ะพี่กระดิ่งมันเกลือบ้างไหมมันเกลือไหม ขอบคุณค่ะ อยากได้เพลงอะไรปะ ขอบคุณค่ะโอ้ย ขอบคุณนะคะโอ้ยผมหนู ขอบคุณครับจุ๊บจุ๊บ เพลงนี้เพลงนี้ สวยขอบคุณครับ
ถ้าเอามือมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ตูดจะแตะนั่นแตะนี่แตะไหนไม่ว่าแตะของใครก็ระวังที่ตูดแต่ทุกส่วนมันสัมพันธ์กันหมดถ้ามองแล้วอยากจะตบก็ระวังที่ตูดแตะหัวแตะไหล่แตะตูดแต่ละยังมาลุกโดนแน่ไอ้ตูด เข้าไปในผับมีแต่สาวสวยๆเต้นอยู่ในผับเห็นผู้ชายล้อหล่อ ออกมาจากผับมีแต่หน้ามอมอ เอา เอา เอาเอา หัวไหล่ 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 หัวไหล่ตูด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 เอาเอาที่จับหัวเอ๊ะเอ๊ะตบหัวไม่แต่งตัวต้องตัว หัวไหล่ หากเจอผู้ชายหน้าหนาชอบมาทำปากหมาแล้วมาทำปากตูดหัวนั่นหัวนี่หัวไหนจะเอาแต่หัวใจแต่ไม่เอาหัวตูดผู้ชายที่ไม่เคยเห็นหัวประเภทนี้แหละชัวร์เธอมามองที่ตูดปากหมาปากไหลปากตูดปากไม่มีหูรู้กระโดดแน่ไอ้ตูด เข้าไปในผับมีแต่สาวสวยๆ เต้นอยู่ในผับเห็นผู้ชายล้อหล่อ ออกมาจากผับมีแต่หน้ามอมอ เอา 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 หัวไหล่ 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 หัวไหล่ตูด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 เอาเอาพี่จับหัวเอ๊ะเอ๊ะหัวไม่แต่งตัว หัวไหล่ตูด
ตาม เต้นตามไม่ทันละ
คำเตือน ห้ามเที่ยวเกินวันละสองผับเดี๋ยวเมาแล้วหลับจะขับรถกลับไม่ได้
ถ้าเอามือมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ตูดจะแตะนั่นแตะนี่แตะไหนไม่ว่าแตะของใครก็ระวังที่ตูดแต่ทุกส่วนมันสัมพันธ์กันหมดถ้ามองแล้วอยากจะสดก็ระวังที่ตูดแตะหัวแต่ไหลแตะตูดแต่ละยังมาลูกโดนแน่ไอ้ตูด
เข้าไปในผับมีแต่สาวสวยๆ เต้นอยู่ในผับให้ผู้ชาย ออกมาจากผับมีแต่หน้ามอมอ
โอ๊ยเหนื่อย
หัวไหล่ หัวไหล่ หัวไหล่ตูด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 เอาเอาพี่จับหัวเอ๊ะเอ๊ะ หัว แต่งตัว หัวไหล่ตูด โอ๊ยโอ๊ยต้องจับทำไมพี่ต้องจับยังไงก็ต้องจับใช่ไหม โอ๊ยโอ๊ยต้องจับทำไมพี่ต้องจับยังไงก็ต้องจับใช่ไหม
หัวไหล่ตูด ตูด
เอ้ยหนูเหงื่อไหล พักก่อนได้ไหม
ไม่ว่าจอยแบบไหน ลูกจอยการเต้นข้อจอย
สวัสดีค่ะ
บ้าจอยโยคะ ต่าง gen ต่างจอย แต่ซองนี้จอยได้ทุก gen เลย
เอาดูเหงื่อหนูดิ
จอยได้ทุก gen เลย
sixty minutes long play the original.